ไปกันต่อเลยดีกว่าหนุ่มโสดวันนี้หลากหลายจริงๆนี่เป็นอีกแบบที่สาวๆน่าจะรอคอยหนุ่มโสดคนต่อไป
ยังไง เชิญ
And if my mind worked backwards just for a minute, mm, I'd hold on to you before the memory's gone. I remember you. You lift my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. I remember you. I remember you. When I close my eyes, I can almost see it.
โอ้ย
สายฝอสายฝอ
ฝอมาฝอมา และที่สำคัญเขาดูชิลๆสบายๆเหมือนเวทีนี้เป็นของเขาแล้วนี่แหละไหว้ก็สวยจับมือทุกคนออกมาเต้นโอ้โหครบเครื่องอ่ะ
<laughs> โอ้โหดูจมูกดิฮะ
แล้วจะแมดล่ะ
เออจมูกขนาดนี้จะแมทจะขนาดไหนฮะ ฝฝรั่งพูดไทยได้ไหมครับ
อะไรนะ อ่าพูดไทยได้ไม่เก่ง
พูดไทยได้ไม่เก่ง
พูดไทยได้ไม่เก่งนะไม่ชัด
โอเค
ไม่ชัด
โอ้
พูดไม่ชัดแต่ด่าล่ะ
อะไรนะ
ด่าชัดไหม
ได้ชัดนะ
ด่าชัดนะ
<laughs>
เฮ้ยตัวดีละอันนี้ตัวดีละ
รู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไง
ดีละ
รู้สึกอย่างไรอะไรแต่ว่า
ตอนเนี้ย What you think about how you feeling ตอนเนี้ย
อ่า it's okay it's okay
โอเคนะ
โอเคนะ
อืม feel good นะ
ตื่นเต้นไหม
ถึงแต่อะไร
ตื่นเต้นอะไร พูดเลยนะ วน
Yeah.
ได้เย่
<laughs>
ดี
อ่ะแนะนำตัวเลยละกันเชิญ
โอเคสวัสดีครับ
เออ
ผมชื่อเกร็กทริโกเป็นคนฝรั่งเศสผมมาที่นี่เพื่อตามหาหัวใจ ครับ
ตามหาเลยนะ
ตามหาหัวใจ
หัวใจ
หัวใจครับ
ได้ยินไม่ชัดได้ยินไม่ชัดผมมาที่นี่เพื่อตามหา หัวใจ
หัวใจ
โอเค
ก็เลยถึงถามไงว่า
หัวใจ
โอเค
พูดอะไรหัวใจ
อ๋อ
อ๋อเกรก
อืม
เกรก
เกรก
ใช่ครับ
เออ
อ้าวเป็นคนฝรั่งเศสนี่มาจากรัฐไหนฮะ
อืมอืม อ่ารัชดา
เฮ้ย
ฝรั่งเศสนี่รัชดา
เฮ้ย ฉันว่าไม่ค่อยจะดีแล้วว่ะไอเนี่ย เราไปเอามาจากไหนวะเนี่ยไอตัวเนี้ย แถวรัชดาด้วยเหรอ
ได้ด้วยเนี่ย เล่นอย่างนี้ก็เล่นอย่างนี้ก็ได้ด้วย
เกล็กมาจากรัชดาฝรั่งเศสโอ้ย
ฝรั่งเศส โอเคอ่ะ ให้แนะนำตัวแค่นี้ก่อนนะฮะ เกรกมาจากรัชดา ถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยร้องเฮ้ยเลยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็น
ดับไปแปดคน
ใจเย็นนะเอ้ย
เออ
เหลือยี่สิบสองคน
ทำไมอ่ะไม่ฝอเหรอ
อืม
โอเคไหมหายไปแปดคน
ไม่ชอบฝอเหรอ
อืมอืม
โอเคนะ
น่าสงสาร
น่าสงสาร
โอ้น่าสงสาร
อืม
สงสารเขาเหอะเขาอาจจะกลัวแกก็ได้
เออ ทำไมต้อมถึงดับไฟ
ต้อมชอบแบบเอเชีย
อ๋อ
เหรอแต่ต้อมมันน่าจะสายฝอเลยนะเนี่ยเนาะ
ไม่หนูหนูชอบแบบ ผู้ชายไทยหรือเอเชียหรือเกาหลีอะไรอย่างเงี้
เฮ้ย
อ๋อเห
ยค่ะ
คุณถ้าเกิดถามเขาว่าอยู่รัฐไหนเขาตอบรัชดาแปลว่าคบได้เลยนะถือว่า
รอ
<laughs>
เฮฮานะแต่คุณชอบสไตล์เอเชียมากกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ สมหน้าไอ้เก๊กไอ้เอ้ยสม เซฟคุณดับไฟอ่ะ
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
ไม่คือจริงๆ
หล่อนะหล่อนะเท่นะฝรั่งเศสโอเค
เออเขาน่ารักเขาดูดีแบบดูดี
เออ
perfect man เลยอะแต่หนูกลัวของใหญ่ของนอกของอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ชอบ
เออ อ้าว เหรอกลัวเหรอ
กลัวกลัวไม่ไม่ไหวค่ะ
เจน ทำไมอ่ะคุณไม่ใช่สายฝอเหรอ
แล้วค่ะก็ไม่ใช่แล้วป๋อก็คงก็คงไม่ได้ชอบหนูด้วยอะค่ะ
เอาคิดได้คิดไปเอง
อ้าวโธ่รู้ได้ยังไง
และอีกอย่างความรักมันมีอุปสรรคเรื่องภาษาด้วยค่ะ
คุณว่าที่ภาษาเหรอมันบอกมาจากรัฐไหนไม่จากรัชดาเลยอะ
โอเค เน้น โหดูจากหุ่นนะเรียกว่า
พอเลยอ่ะ
ปะทะกันได้ปะทะกันได้
ใช่พอละก็ได้ค่ะ
คุยกับฝรั่งหน่อยแล้ว
เอ่อกินอาหารไทยได้ไหมคะ
ได้ครับชอบกิน
โอ้
ชอบ
ทุกวัน
กินทุกวัน
ชอบอะไรคะ
เออเนี่ยมีปัญหาไหมภาษานี่มีปัญหาไหมอ่ะกินอะไร
นะ กินทุกวันกินทุกวัน
ชอบทานอะไรคะ
เอ่อ
ชอบชอบกินอะไร
ไม่รู้ในปัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้าต้มยำน้ำตกเอ่อ
เอาพอละเออกินหมดละ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยอยู่เขานะ
เยอะ เหมือนกันเลย
หิวข้าวด้วยเหรอ พอพูดปุ๊บแม่งหิวข้าวอีกโอ้ย อะไรเนี้ย
ฝรั่งหิวฝรั่งหิวโอเค
กินด้วยนะ
เพลง
Bonjour
Bonjour.
เออ
Je m'appelle เพลง
ก็ให้บอกชื่อให้บอกถามให้บอกชื่อ
Oh my god.
Je t'aime.
โอ้ย
เอ
แซ่บมาก แซ่บมากเซ็กซี่เซ็กซี่
ฮะ
ไอ
เซ็กซี่มากเอ
ชอบ
อ
ชอบชอบชอบ
อันนี้บอกเชอแตมไอ้นั่นบอกออกแซ่บมาก
ชอบชอบ
งงงงงง โอ้โหอ้าวต้อนรับสาวโสดคนใหม่
โอ้ย
ก้อยไหวอะฮะ
ก้อยสู้เหรอ
ดูจากหุ่นคุณไหวอะฮะ
สู้ค่ะสู้
โอ้โหตาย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 
ไหวค่ะ อยากมีลูกเป็นลูกครึ่งค่ะ
คุณ อะไรนะ
อยากได้ลูกเป็นลูกครึ่ง
อยากได้ลูกเป็นลูกครึ่ง
เป็น
อืม
โอ้โหลูกออกมาหล่อสวยเลยนะคุย
ลึกครึ่ง
อืม
กับฝรั่งเลยคุยกับฝรั่ง
I love you
เอ
โอ้ย
ได้แค่นี้
อจบจบไปเลย ดี
ได้แค่นี้นะเน็ก
แค่นี้
แค่นี้
หมวยนิ้ง
ค่ะ
เราสายฝอเหมือนกันเหรอเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้หมด
ได้หมดเลย โอเค
อะไรก็ได้
เคยคิดอยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติไหม
คิดทุกชาติเลย
ทุกชาติเลย
เอาชาตินี้ก่อนแต่ตอนนี้ขอชาตินี้
โอเคใช่ไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุดไปชาติหน้านะ
Promotion.
ชาติหน้า
ดีมากเลยครับผมแป้งคุณดับไฟเลยอ่ะโอ้คุณสเปคฝรั่งเหมือนกันนะผมว่า
โอ้ยจริงเหรอคือแต่หนูอะสไตล์หนูไม่ใช่สายฝอและที่สำคัญเนี่ย
อืม
คือไอ้พลอยเลยอะบอกว่าถ้าหนูยอมปิดนะสองพันหลังเวทีเลยไม่ได้
โอ้โหให้เงินเพื่อนเหรอ
โอ้หนูไม่ได้หน้าเลือดนะ แต่หนูก็แบบเออก็ดีอะ
หิวเงินเออ
โอ้นี่จ้างดับไฟจ้างดับไฟเลย
น้องแบบเห็นเนี่ยเห็นคุณเครกใช่ไหมคะออก
ใช่ครับ
เออ
ฮะ
มาปุ๊บถึงขั้นน้ำตน้ำตาไหลหมดหนูก็โอ้โอ้ยหนูแบบยอมน้อง
นี่พลอย ทำไมชอบทำไมชอบฝรั่ง
หนูยอมน้องเลย
คือ เขาแบบมาส่งซิกแบบปิ๊งปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนจับมืออะหนูมโนอยู่แล้วขอพูดอะไรกับเขาได้ไหม
เราคิดไปเองก็เปล่า
เชิญเชิญ
เออเอาสิ
Do you know I love you since first time I see you?
Oh,
อ
really?
ื
Yes.
ม
Okay, give me the number.
เออ
ไอ้ ไอ้เก๊ก
พูดเลยนะ หญิงก็ร้ายชายก็เร็ว
เออ ไอ้เก๊กมันบวกเลยเว้ยมันบวกเลยขอเบอร์เลย
เออ เอาไปเลย my account number เอามาเลย โอนมาเลย โอนมาเลย
โอ้โหกวางคุณดับไฟเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ดูจากสภาพและร่างแล้วรับไม่ไหวค่ะ
โอ้โ
เออ
ยอมแพ้
หไม่ไหวไม่ไหวนะดูจากหุ่นทรงคบกันลำบาก
หนูเล็กหนูยอม
หนูเล็กหนูยอมโอ้เอ็นดู
คบกันลำบากคบกันลำบากเอาสามคนนี้ปิดไฟหนีฝรั่งกันหมดเลยทำไมอะแน่
เหตุผลเดียวกับแป้งอะค่ะชายในฝันของพลอยออกมาแล้วอะหนูก็อยากยกให้น้องอะเพราะว่าถ้าหนูไม่ปิดอะเขาต้องมาเลือกหนูแล้วใช่ปะ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
หนูก็เลยต้องยกให้น้องไป
โอ้โหตายตาย ตายตายตายมั่นใจขนาดนี้
เนเน่คะรับยาสลายมโนที่ช่องสามค่ะ
<laughs> ออฟ
ค่ะ
ทำไมปิดไฟอ่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้วเจอน้องพลอย พี่เขาวันนี้ถ้ามีฝอมาหนูขอนะคะ
โอ
โอ้คุณเล่นล็อบ้บี้เพื่อนอย่างนี้เลย
เราก็เลย
เคลียร์กันไว้ก่อนเคลียร์กันไว้ก่อนแล้ว
ไม่พี่ให้น้องค่ะ
ฮะแล้วพวกไม่ยอมปิดคือไงคือกูจะเอางั้นเถอะ ของอย่างนี้ใครดีใครได้
กูสู้กูสู้
นิ้วก้อยคุณดับไฟเหมือนกัน
ชอบ Asian ค่ะ
อืม
เออ
You have to try.
เอาละตอนนี้
เออเขาบอกว่าควรลองนะควรลองเออ แหมกำลังสนุกเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ความสนุกยังไม่หมดอยู่เพียงเท่านี้นะคะต้องติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้าว่าหนุ่มโสดจะได้ไปเดทหรือไม่ ถ้าคุณอยากจะมีประสบการณ์ร่วมแบบนี้สมัครกันเข้ามาค่ะ ที่ tv thunder dot co dot th รวมทั้ง facebook dot com slash take me out thailand ค่ะ
คุณจะไม่พลาด Take Me Out Thailand ในทุกวินาที เข้าไปที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี thunder Official
และวันนี้ขอบคุณ เอ็ม จี ไอ ที่ทำให้สาวๆของเราและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
ทุกครั้งที่เปิดมาเจอเราบอกได้เลยฮะว่าความสนุกสนานรออยู่ตรงนี้เสมอครับ Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
ต้อมก็เป็นครูหมวยนี้ก็เป็นครูก้อยก็เป็นครู
จริงครับป่ะ
ที่ตลกไปก่อนนั้นพลอยก็เป็นครู
Take me out วันนี้ขอเสนอคำว่าวันครูตามหารัก
งี้ตอนไปเดทกันไม่ต้องร้องปาเจลาจริยาผลเจกันเลยเหรอ